เบเกอรี่ประเภทขนมปังสำหรับอาจารย์อาจารย์คิดว่าง่ายมาก แล้วคุณผู้ชมล่ะคิดว่าขนมปังทำยากหรือง่ายสำหรับ Straight Dough นะคะ Straight Dough เนี่ยมันมีวิธีการก็คือว่าพอเราผสมเสร็จแล้วเนี่ยนะคะมันจะต้องผ่านขั้นตอนหนึ่งนะคะในภาษาทางวิชาการเราเรียกว่า bulk fermentation นะคะ bulk แปลว่าทั้งหมดองค์รวม fermentation ก็คือแปลว่าการหมักนะคะเราก็เอาโดทั้งหมดนี่ค่ะเอาขึ้นมาจากพิมพ์นะคะแล้วก็เอามาใส่กระมังนะคะหมักไว้นะคะโดยที่อาจารย์จะคุมอุณหภูมิอยู่ที่ 27 องศานะคะอันนี้ก็คือเหมือนเป็นการหมักครั้งแรกแล้วก็การหมักตัวนี้มันเป็นการหมักทั้งหมดก็คือก้อนโดทั้งหมดเลยถึงเรียกว่า bulk fermentation นะคะความชื้นยังไงเราก็ต้องคุมนะอยู่ที่ประมาณ 80-85% นะคะของความชื้นสัมผัสนะคะหรือเปอร์เซ็นต์ RH นะคะขนมปังออกมาจะต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะคะเดี๋ยววันนี้มาดูกันค่ะ แป้งที่อาจารย์ใช้ก็คือ1โลนะคะเบื้องต้นก็คืออาจารย์จะเติมแป้งนะคะลงไปก่อนนะคะใส่แป้งลงไปก่อนแล้วส่วนที่เหลือเนี่ยน้ำตาลเกลือยีสต์ใส่พร้อมกันแต่นะคะแต่อย่าไปปนกันนะคะเพราะว่าถ้ายีสต์ไปเจอเกลือกับน้ำตาลเยอะๆเนี่ยยีสต์ไม่ทำงานเราใส่ไปคนละที่เลยหลังจากนั้นเนี่ยนะคะอาจารย์ก็จะทยอยใส่น้ำลงไปนะคะ จะบอกว่าแป้งสาลีแต่ละยี่ห้อเนี่ยต่างกันอยู่ 1-2% เนี่ยน้ำเนี่ย มีผลต่อตัวขนมปังอย่างมหาศาลนะคะจากประสบการณ์อาจารย์เนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็คืออาจารย์ก็บอกเคล็ดลับไว้ว่าถ้าเปลี่ยนยี่ห้อปุ๊บเราต้องเฝ้าดูเนี่ยตอนนี้ละนะคะก่อนที่เราจะเติมเนยนะคะตอนนี้นะคะก็คือเป็นขั้นตอนที่เขาดูดน้ำไปแล้วเนาะทั้งหมดเนาะ เดี๋ยวอาจารย์จะหยุดเครื่องนะคะแล้วก็จะใส่ตัวที่ยังเหลืออยู่นะคะก็คือตัวที่เป็นเนยนะคะเนยขาวที่อาจารย์ใช้อยู่เนาะ ทีนี้คำตอบที่ว่าทำไมอาจารย์ใช้ใส่เนยนะคะ ไม่ใส่ตั้งแต่ตอนแรกประเด็นก็คือว่าตัวเนยหรือน้ำมันหรือว่าเนยขาวอะไรต่างๆก็คือกลุ่มของไขมันเนี่ย เขาจะไปบล็อก นะคะตัวกลูเตนหรือตัวแป้งสาลีเนี่ยนะคะไม่ให้ดูดน้ำเพราะฉะนั้นถ้าแป้งสาลีเนี่ยนะคะดูดน้ำไม่เต็มที่มันจะทำให้กลูเตนเนี่ยนะคะเกิดไม่เต็มที่ขั้นแรกเนี่ยนะใส่ทุกอย่างไปกับน้ำไปให้เสร็จเลยให้ตัวแป้งสาลีเนี่ยดูดน้ำจนขึ้นกลูเตนนะก็คือที่อาจารย์บอกจนมันเก็บทุกอย่างเข้าไปหมดแล้วเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าเป็น true hydration ก็คือเป็นการกินน้ำที่แท้จริงนะคะอันนี้ก็คือสาเหตุนะเบื้องหลังก็คือทางวิทยาศาสตร์เบเกอรี่นะคะอันนี้อาจารย์ก็จะปล่อยนะคะให้เขาผสมไปเรื่อยๆอาจจะใช้เวลานะคะประมาณสัก10นะคะ10กว่านาทีนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะสิ่งที่อาจารย์เห็นนะคะก็คือว่ามันเริ่มมารวมกันมากขึ้นนะเดี๋ยวอาจารย์จะทดสอบดูให้ดูว่าดึงฟิล์มให้ดูว่าได้หรือยังนะคะ เดี๋ยวดึงให้ดูเลยมองด้วยสายตาคือเนียนมากเห็นไหมคะแล้วเวลาเราดึงเนี่ยค่ะเราเรียกว่าขั้นตอนนี้เราว่า window pane นะคะก็ดึงให้มันเป็นแผ่นบางนะคะเป็นฟิล์มเนาะ นะคะเห็นไหมคะดึงแล้วบางมากเห็นผิวนะผิว นิ้วมือของอาจารย์เลยนะคะอันนี้ก็เราก็ไม่ขาดอันนี้เป็นการบอกว่ากลูเตนมัน development ละ development แบบมันพอดีเลยนะคะที่จะหยุดเราต้องมองว่ากลูเตนก็คือเกิด 100% นะคะตอนนี้แหละ straight dough ก็คือเราเตรียมกระมังไว้นะคะเตรียมโบตรงนี้ไว้เราทาเนยขาวให้เรียบร้อยแล้วก็ ทำรูปร่างให้มันกลมๆเนาะหน้าผิวเนียนๆนะคะแล้วก็ ใส่ลงไปเลยนะคะเอาไปหมัก นะคะทั้งโบแบบนี้เลยเราถึงเรียกว่า bulk fermentation นะคะอาจารย์ก็ จะทิ้งไว้ตรงนี้ประมาณ2ชั่วโมงแต่90นาทีเดี๋ยวเรามา punching กันนะคะ มัน control ความชื้นได้เพราะฉะนั้นไม่ต้อง wrap เข้าไปในตู้เลยแต่ถ้าไม่มีนะคะอยู่ในบ้านไม่มีก็ใช้วิธีการก็คือเอาผ้าขาวบางก็ได้นะคะหมาดๆนะคะชุบน้ำแล้วก็ control มันไว้นะคะ control คุมมันไว้เพื่อไม่ให้ความชื้นเพื่อไม่ให้หน้ามันแห้งถึงกระบวนการที่อาจารย์บอกมาต่อยมันละนะคะดูนะคะ เห็นไหมคะฟีบเลยนะคะฟีบเลยเนาะขั้นตอนนี้เป็นการ กระตุ้นนะคะทำให้ตัวยีสต์เนี่ย active อีกรอบหนึ่งนะก่อนที่จะเกิดกระบวนการหมักไปจนถึงเข้าเตาอบนะคะ ก็เดี๋ยวหมักมันอีกสักประมาณครึ่งชั่วโมงโดตอนนี้เราพร้อมทำรูปร่างแล้วเดี๋ยวเราอาจารย์จะจากตัวโบนะคะ นี่เนาะ ก็เห็นไหมคะข้างหน้าอาจารย์เตรียมพิมพ์ไว้แล้ว เตรียมตาชั่งไว้แล้วแล้วก็มีแป้งนวลด้วยนะคะ เดี๋ยวเราทำการตัดนะคะแบ่งน้ำหนักโดนะคะ พิมพ์อันนี้นะคะจะเห็นว่านะคะอาจารย์เตรียมพิมพ์อันนี้ไว้เนาะแล้วก็มีตัวที่เป็นฝานะคะฝาปิดต้องอยู่ต่ำกว่าตัวพิมพ์เนี่ยประมาณนะคะ ลงมาประมาณ 20-30% ก็คือให้มันสูงขึ้นมาประมาณแค่ 70 นะ 70-80% ก็พอแล้วเราก็ปิดฝาแล้วก็เข้าเตาอบได้เลยนะคะน้ำหนักที่อาจารย์ตัดนะคะก็จะตัดอยู่ที่ประมาณ230 กรัมนะคะ230 กรัมเนาะ โอเคโดยประมาณนะคะก็คือเราได้โดมาแล้วนะคะตอนนี้ก็คือเป็นขั้นตอนของการคลึงนะคะคลึงนะคะคลึงอย่างเบามือนะคะคลึงอย่างเบามือเก็บนะคะพักไว้ตรงนี้เสร็จนะคะเป็นก้อนกลมเนี่ยตัวนี้เนี่ยบางคนก็เรียกว่า pre-shape การ pre-shape แล้วพักไว้ตรงนี้เนี่ยช่วงระหว่างพักนะคะเราเรียกขั้นตอนนี้เรียกว่า bench time เพื่ออะไรเพื่อต้องการให้โดเนี่ยมัน relax นะคะตัวกลูเตนหรือตัวต่างๆเนี่ยมันไม่มีการ stress คือไม่เครียดเกินไปให้มัน relax นะคะให้มัน relax เนาะเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยนะคะเดี๋ยวอาจารย์พักไว้ประมาณ 10-15 นาที เวลาผ่านไป 15 นาทีแล้วนะคะ เราก็ทำการเหมือนกับไล่ลมนิดนึงนะคะก็กดมันให้มันแบนนะคะ ก็พอประมาณนะคะหลังจากนี้ก็คือนะคะหลังจากนี้ก็ม้วนเลยนะคะม้วนเลยนะคะการม้วนก็คือขึ้นอยู่กับเทคนิคของแต่ละคนละนะคะก็ความยาวให้ได้ตามที่ตัวของพิมพ์นะคะประมาณเห็นไหมความกว้างนะคะความกว้างของพิมพ์นะคะอาจารย์ก็ใส่เข้าไปเลย พอขั้นตอนหลังจากนี้เสร็จก็เอา2ตัวนี้นะคะไปเข้าตู้บ่มอาจารย์ใช้อุณหภูมิที่38 องศา ที่อยู่ข้างหน้าเห็นไหมคะน้องโดของเรานะคะที่อาจารย์ใส่พิมพ์นะคะ2อันก็คือตัวนี้เป็นพิมพ์ที่อาจารย์ตั้งใจให้เห็นว่าเป็นพิมพ์กะโหลกเนาะก็คือให้มันปล่อยให้มันสูงนะคะตัวโดที่เอามาจากตู้หมักเนี่ยก็คือเราดูประมาณ1เซนนะคะจากขอบพิมพ์นะคะสำหรับตัวที่เป็นหัวกะโหลกเนาะตัวนี้ได้ละนะคะแต่ตัวนี้อาจารย์ตั้งใจทำให้เป็นแซนด์วิชแซนด์วิชความหมายคือจะต้องปิดฝานะคะปิดฝาโดยปกติเนี่ยตัวแซนด์วิชนะคะเวลาดูผู้ชมดูเนี่ยมันจะต้องต่ำกว่าตัวขอบพิมพ์ประมาณ 20% ก็คือให้มันสูงขึ้นมาตรงขอบพิมพ์เนี่ยประมาณ 70-80% แล้วก็พอเลยรีบเข้าเตาเพราะว่าเดี๋ยวมันไปอยู่ในเตาเนี่ยมันจะไป oven spring ก็คือไปเด้งอีกทีนึงก็ค่อยๆนะคะค่อยๆใส่มันนะคะตัวนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราไปเข้าเตากัน ขนมปังที่อยู่ตรงข้างหน้าจานนี้นะคะก็เสร็จแล้วนะคะในการทดลองที่เทียบกันวิธีการในการขนมปัง2วิธีนะคะก็คือ Quick Dough หรือ No Time Dough นะคะซึ่งอยู่ฝั่งซ้ายของอาจารย์นะคะฝั่งขวามือทางนี้ก็คือเป็นขนมปังที่ทำโดยวิธี Straight Dough นะที่มีการ Bulk Fermentation 2 ชั่วโมงนะคะ Straight Dough อันนี้สูงกว่านะคะสูงกว่าฝั่งที่เป็น Quick Dough นะคะตรงนี้ก็คือในเบื้องต้นมี Oven Spring ก็คือมีการสปริงตัวในเตาดีกว่าสูงกว่าตัวที่เป็น Quick Dough ทำไมเวลาอาจารย์ทดลองจะต้องทดลอง2วิธีทั้งตัวที่เป็น หัวกะโหลกนะสองพิมพ์ด้วยกันก็หัวกะโหลกกับแซนด์วิชนะคะอันนี้เห็นเลย oven spring นะคะอันนี้นะคะ ตัวที่เป็น quick dough เห็นไหมคะว่าเซลล์ของเขาเนี่ยจะเป็นรูรูนะคะจะเป็นรูขารูรูส่วนตัวที่เป็น straight dough นะคะตัวเซลล์เขาเนี่ยจะเหมือนยืดยืดนะคะยืดยืดนะคะตัวนี้ยืดยืดก็คือสูงชิมหนาๆนี่แหละชิมตัว toast นะคะอันนี้ก็คือชิมตัวที่เป็น quick dough ก่อนนะคะตัวเนื้อขนมปังเนี่ยนะหลุดออกมาง่ายมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะชิมตัวที่เป็น straight dough แล้วนะคะอาจารย์คิดว่าอาจารย์ต้องได้กินเนื้อแซนด์วิชเนื้อขนมปังที่ สู้ฟันเล็กน้อยนะคะสู้ฟันเล็กน้อยเหนียวเหนียวเล็กน้อย ตามที่อาจารย์บอกเลยนะคะ ตัวที่เป็น straight dough เนี่ยขนมปังที่ทำจาก straight dough นะคะ มีความเหนียวสู้ฟัน เวลาเราเคี้ยวเนี่ยเหนียวเสร็จแล้วมันก็นุ่มนะคะ แต่ถ้าตัว quick dough เนี่ย กัดขาดง่ายมากกลืนเข้าไปง่ายมากนะคะ จะบอกว่าตัว quick dough นี่แหละ ที่ส่วนใหญ่แล้วเป็นวิธีการที่ใช้ในการทำขนมปังแบบ bun นะคะ bun ก็คือเป็นขนมปังพวกใส่ไส้นะคะ เพราะว่าเขาไม่เน้นเนื้อให้เหนียว เขาเน้นในเรื่องของการเคี้ยวไปพร้อมกับไส้เลยกลืนไปพร้อมกับไส้เลยนะ เพราะฉะนั้นตัว quick dough เนี่ยเหมาะกับการทำขนมปังที่เป็น bun นะคะ แล้วก็เสร็จง่ายด้วยนะคะ เสร็จง่ายด้วยไม่ต้องมีการ bulk fermentation แต่ถ้าใครจะทำขนมปังแซนด์วิชหรือเน้นขนมปังที่มีความเหนียวนุ่มนะคะ เหนียวเหนียวสู้ฟันเดียวนึง แล้วก็อยู่ในปากค้างนานนิดนึงนะคะ คล้ายๆกับพวกขนมปังแซนด์วิชเนี่ยอาจารย์แนะนำว่าใช้ตัวที่เป็น straight dough เพราะว่ามันจะทำให้เกิดการสู้ฟันแล้วรู้สึกว่าเราเคี้ยวได้รู้สึกว่าเราละมุนลิ้นในปาก เพราะว่าเนื้อเขาขนมปังเวลาเราเคี้ยวเนี่ยมันจะมีการอยู่ในปากนิดนึงก่อนที่เรากลืน สิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่เล็กๆน้อยๆ แค่วิธีการต่างกัน หมักกับไม่หมัก 2 ชั่วโมง bulk fermentation เนี่ยก็ได้ตัวที่เป็นขนมปังคุณภาพต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์ทดลองให้ดูแล้วนะคะสำหรับในเรื่องของตัวที่เป็น dough กับ straight dough นะคะ หลักการง่ายๆเบื้องต้นนะคะสำหรับวิธีการทำขนมปังที่แตกต่างกัน 2 วิธีสำหรับ EP หน้านะคะ อาจารย์จะพาไปดูการทดลองในเรื่องขนมปังอะไรบ้าง ติดตามชมอาจารย์ต่อไปนะคะ